ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่จะเข้าไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ หลังจากที่ดำเนินการงานเสาเข็มไว้ตั้งนานแล้วนะครับ จุดนี้ตอนนี้ก็ ทยอยทำฐานเสาขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตดูก็จะเห็นว่าตอนนี้ฐานเสาก็เรียงราย ตรงเข้าไปที่ตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องแล้วนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็เหลือช่องว่างแค่ตรงจุดนี้นะครับ ประมาณสัก 100 เมตรนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำการ ดำเนินการขุดนะครับทุกท่านไม่แน่ใจว่ามีการลงงานเสาเข็มหรือยังนะครับ จุดนี้นะครับ ช่วงที่ผมมาอัปเดตก็คือมาไม่ทันช่วงนี้นะครับทุกท่าน เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเขาดำเนินการงานเสาเข็มแล้วก็คงจะขุดในอีกไม่ช้านะครับ สภาพของเสาตอม่อรูปทรงยูคว่ำนะครับ ก็ทยอยเสร็จไปหลายเสานะครับ ตอนนี้ก็ รอแค่เสาตอม่อจุดอื่นให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวทางผู้รับเหมาก็จะดำเนินการทำขั้นตอนต่อไปนะครับ จุดนี้ผมคิดว่า ก็น่าจะทำการยก launcher ประกอบปกตินะครับ ถ้ามีการติดตั้งนั่งร้านผู้รับเหมาก็คงจะ จ้างผู้รับเหมาที่ทำงานหล่อคานทางวิ่งบนเสามาแล้วนะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูก็คือไม่ได้มีการติดตั้งนั่งร้านอะไรเพิ่มนะครับ ก็คงจะเป็นการยกประกอบโดยใช้ launcher ปกตินั่นนะครับทุกท่าน บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นตัวอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยหล่อเสา เพิ่มขนาดความสูงขึ้นมาแล้วนะครับ เนื่องจากเสามันมีหลายเสานะครับ ก็ใช้เวลาในการดำเนินการอยู่สักนิดนึงอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ลงพื้นที่จากสถานีรถไฟซับม่วงนะครับ ยาวไปจนถึงตัวสถานีรถไฟทางไกลปากช่องเลยนะครับทุกท่านก็จะมีทั้ง ลงพื้นที่โดยการขับรถมอเตอร์ไซค์ถ่ายนะครับ แล้วก็ถ่ายโดยโดรนสลับกันไปนะครับทุกท่าน ก็แล้วแต่สภาพพื้นที่แต่ละจุดนะครับทุกท่าน ก็นี่ก็จะเป็นช่วงที่จะเดินทางออกจากสถานีรถไฟซับม่วงนะครับ ตรงไปที่ตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ก็จะเห็นว่าเสาตอม่อช่วงออกจากตัวสถานีรถไฟซับม่วงตอนนี้ก็หล่อขึ้นมาเสร็จหมดแล้วครับทุกท่าน รอแค่งาน ยกคานทางวิ่งประกอบนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ ก่อนถึงสถานีรถไฟซับม่วงนะครับ มันมีตัว launcher นะครับ ติดตั้งอยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟซับม่วงนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่มี การเคลื่อนที่ประกอบงานคานทางวิ่งตรงบริเวณจุดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัว launcher ตรงบริเวณจุดนั้นก็ยังจอดอยู่กับที่อยู่นะครับทุกท่านน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดที่แนวเส้นทางจะเริ่มตรงเข้าที่ตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องแล้วนะครับ ซึ่งตรงบริเวณจุดนี้เป็นต้นไปนะครับยาวไปจนถึงสะพานถนนหมายเลข2247นะครับ แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกับแนวเส้นทาง รถไฟทางไกลนะครับก็จะมีระยะ ห่างที่ขนานกันไปนะครับห่างกันประมาณ50ถึง100เมตรเลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวถ้าดูในภาพมุมสูงทุกท่านก็จะเห็นชัดกว่านี้นะครับ เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกับเส้นทางรถไฟทางไกลก็จะเริ่ม ทิ้งห่างกันออกเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็จะ ขนานกันไปเป็นแนวเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามีระยะห่างระหว่างแนวเส้นทางก็ ประมาณ50ถึง100เมตรนะครับทุกท่านนะครับก็เนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับรางรถไฟทางไกลก็จะอยู่ทางซ้ายมือของผมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางเข้าสู่เขตตัวอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องแล้วนะครับจะเห็นว่ามีเสาตอม่อขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวเสาตอม่อขนาดใหญ่ตรงจุดนี้ก็จะรองรับ คานทางวิ่งหลายตัวด้วยกันนะครับเนื่องจากคานทางวิ่งที่จะเข้าตัวอาคารสถานีนะครับก็จะมีคานทางวิ่งนะครับขนานกันประมาณ3คานทางวิ่งเลยนะครับทุกท่านก็จะประกอบด้วยคานทางวิ่งที่เป็นทางหลีก ทั้งหมดนะครับ2คานทางวิ่งนะครับแล้วก็จะเป็นทางหลัก เป็นทางสวนทางไปกลับนะครับ1คานทางวิ่งด้วยกันนะครับ ก็รวมกันเป็น3คานทางวิ่งนะครับทุกท่าน ก็จะดำเนินการต่อเข้ามาที่ตัวอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ส่วนช่วงที่เลยสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องมานะครับงานตรงช่วงนี้ก็ทยอยทำฐานเสาขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่แต่ก่อนนะครับตรงจุดนี้นะครับ มีแค่การดำเนินการงานเสาเข็มไว้นะครับแต่ว่าพอมาถึงเดือนพฤศจิกาตอนนี้ก็ เริ่มทำงานฐานเสาขึ้นมาครบหมดแล้วนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็คงจะหล่อเสาเพิ่มขนาด ความสูงในอีกไม่ช้านะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ฐานเสาก็เรียงรายยาวเลยครับรองานหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับตัวสัญญาที่ 3-3 ก็กำลังเร่งทยอยหล่อเสาเลยนะครับทุกเท่าที่สังเกตดูนะครับตอนนี้ เสาตอม่อก่อนถึงถนนหมายเลข2247นะครับตอนนี้ก็ เริ่มมาทากันสนิมแล้วก็บางส่วนก็ทำการใส่บล็อกแบบไปแล้วนะครับทุกท่านก็เตรียมพร้อมจะเทคอนกรีตลงในบล็อกแบบเสานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะรอให้คอนกรีตแข็งตัวนะครับเพื่อที่จะทำการกระเทาะออกเป็นเสาตอม่อต่อไปนะครับ ส่วนสะพานถนนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่รถกำลังวิ่งอยู่ก็จะเป็นถนนหมายเลข2247นะครับทุกท่าน ถนนตรงนี้ก็จะผ่านที่สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องด้วยนะครับ แล้วก็พอผ่านสะพานถนนตรงนี้มานะครับก็จะเดินทางเข้าสู่ในเขตของท่ามะนาวนะครับทุกท่าน พอมาถึงช่วงท่ามะนาวนะครับเดี๋ยวผมจะ ปรับภาพกลับไปเป็นภาพลงพื้นที่นะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็สภาพตอนนี้นะครับฝนก็เริ่มครึ้มมาแล้วนะครับทุกท่านนะครับภาพก็จะ มืดนิดนึงนะครับถ่ายจากกล้องโกโปรนะครับ ผมจะไม่ทำการปรับแสงเพิ่มนะครับเนื่องจากเจอปัญหาว่าพอทำการปรับแสงเพิ่มนะครับตัวภาพที่ออกมานะครับภาพวิดีโอมันจะมีปัญหาเรื่องการกระพริบตลอดนะครับ ผมก็พยายามค้นหาตั้งนานนะครับตอนแรกว่ามันเกิดจากอะไรนะครับที่ไหนได้นะครับมันเกิดจาก การที่ผมไปทำการปรับฟิลเตอร์แล้วก็เพิ่มแสงขึ้นมาเท่านั้นนะครับทุกท่านมันเลยทำให้คลิปมันกระพริบนะครับ บางทีแม้ตัดต่อเป็น HD มันก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ หลังจากที่ลองใช้เป็น คลิปวิดีโอเดิมไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ก็ปรากฏว่าปัญหาตรงนั้นก็หายไปนะครับ FC ก็ งานยกคันทางวิ่งช่วงท่ามะนาวนะครับ ตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับทุกท่านก็จะต่อเข้าไปในเขตของตัวสถานีรถไฟทางไกลปากช่องนะครับทุกท่าน พอเริ่มจะมาถึงตัว เทศบาลตำบลปากช่องนะครับ หลังจากที่เลยท่ามะนาวมาแล้วนะครับ ตอนนี้ทางก็เริ่มเละขึ้นแล้วนะครับทุกท่านเริ่มขี่ยากแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเหลือช่องว่างประมาณ 700 เมตรนะครับ ช่วงระหว่างเสาตอม่อยาวไปจนถึงสะพาน เกือกม้านะครับ ก่อนถึงสถานีรถไฟ ทางไกลปากช่องนะครับ ช่วงนั้นก็ รอทำการ เคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะทำการขุดหลุมเพื่อทำฐานเสานะครับ หลังจากที่ดำเนินการงานเสาเข็มไว้เสร็จแล้วนะครับทุกท่าน เนี่ยครับแนวเส้นทางก็จะอยู่ทางขวามือของผมนะครับ ที่เห็นเป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับมีการขุดหลุมเพื่อทำฐานเสาแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้มีการมาสูบน้ำออกเพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ว่างๆบริเวณทางขวามือตรงนี้ก็จะเป็นแนวของเส้นทางนะครับ มีการทำงานเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับทุกท่าน แล้วก็ทางผู้รับเหมามีการมาเคลียร์ต้นไม้ต้นหญ้าบริเวณแถวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากไม่ได้มีการมาทำขั้นตอนต่อไปอีกภายใน เดือนหนึ่งหลังจากนี้นะครับก็เลยมีฝนตกลงมานะครับเลยทำให้พื้นที่นะครับก็กลับมามีต้นไม้ต้นหญ้าเขียวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่าน โดยช่องว่างตรงจุดนี้ก็จะมีระยะทางประมาณเกือบๆ700ถึง800 เมตรเลยนะครับทุกท่าน ก็รอทำงานฐานเสาอย่างเดียวนะครับหลังจากนี้นะครับ คาดว่าผู้รับเหมาคิดว่าน่าจะมาดำเนินการในช่วง ที่ฝนไม่ตกแล้วนะครับก็คือช่วงหนาวหลังจากนี้นะครับทุกท่านเพราะว่ามีการเข้าพื้นที่มาเคลียร์แล้วก็คงจะดำเนินการในอีกไม่นานหลังจากนี้นะครับทุกท่าน แนวเส้นทางนะครับก็จะเว้นว่างไปจนถึงสะพานเกือกม้าข้างหน้าเลยนะครับ ถึงจะเห็นแนวเสาตอหม้อของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ทำการหล่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาถึงแค่ตรงบริเวณสะพานเกือกม้าตรงนี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ